ตัวเช่นอ่ะ ไม่ไม่ไม่ จะต่อตรงนี้ จะต่อตรงนี้จะต่อตรงนี้ก็ได้
ตังค์ตังค์ด้วยตัวตังค์ด้วยเหรอ
โอเค
พี่ดุมไม่เช่าครับ
เช่า
เป็นภาพนิ่งก็ได้นะ เอาเองนะนิ่งก็ได้เอง
ตา
กลับไปครับ
เดี๋ยวเราควรทำทางนี้
อยากกู้หรือไม่อยากเสียดอกเบี้ย
พี่เอาคนขอทางนี้เลยเดี๋ยวขอนั่ง
นี่ไปนั่ง ที่ไหนไปสิ ใครจะรอด
ก่อนสองห้าสี่คือปี
อะไรนะ
ตั้งปีก่อนห้าสี่คืออะไรนะ แล้วก็นี้จำไม่ได้
ก่อนห้าสี่ ห้าสี่ก็สส
แล้วก่อนห้าสี่คือตั้งอีกที
มันไฟสองโตไอ้นี่พอดี
รอกรอบเอกสาร
ของเรานี่ถ้ามันมีไฟเปิดหน้าตัว
คือมันไฟ
เฮ้ยต้องแอคให้เขาถ่ายรูปหน่อย ทำเป็นเขียนก่อน
เดี๋ยวยืนแล้วค่อยนั่งเขียนให้เป็นกิจลักษณะ
หน่อยต้อง การบาง พี่เจี๊ยบ ของพี่เท่า บัตรประชาชน เขียนใบเสร็จให้หน่อยนะ
แล้ว คงมีบ้าง แต่ว่าภาษีเติมเติม
เราจะส่งที่อยู่กรุงเทพ
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
มีการดมจะมาแซงเฉยๆ ผมขาออกเลย
ทางนี้ด้วยครับ
ที่ที่เท่าไหร่สี่
การเขียนไปก่อนก็ได้ เข้าไปเขียนเข้าไป พี่ระวังข้อมูลพี่รั่วไหลนะ อ๋อครับ
ได้ละได้ละพี่ได้ละ
เลือกตั้งในพรรคไง เลือกตั้ง อนุญาตเราได้เลือก
ดาวสะพาน
โอนหน่วย
ไปเสร็จ
กล้องนะครับ ครับกล้องนี้นะครับ
พี่นั่งเขียนก็ได้นะเขียนก็ได้จ่าย ผมยอมจ่ายเงินนะ
เนี่ยวันนี้มาหลอก
เขียนค่าแรง
หลอกเกินคนหลอกเกินคนโอ้โหไม่ไหววันนี้มา
พี่ก็ต้อง พี่จะมาจ่ายเงินแซงคิวผมไม่ได้นะผมน้อยใจนะ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวแล้ว แล้วการรอของเรา
ขอแจ้ง
เหรอเหรอถ่ายสามคนเลย ส อะไรควักสองสองพันเอง ที่คารมนี่เขามีช้อยให้เลือกสามพันห้าพันมีนะ เออ เอาเหรออาจารย์อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ เราต้องตั้งต้น
เอ้า มีหลักฐานนะ เอาว่าไหนขอยืมหน่อยสักสองพัน
พกมาเยอะอยู่เนี่ย
กระเป๋าแชร์เยอะ
เฮ้ยผมเขียนชื่อแล้ว นี่ ยืมเหกันยิกก่อนนะ
เดี๋ยวเรานี้ก็ยืมยืมนี่
ไม่ไม่เรียกมันมาเลยครับ ยังไม่ได้ควักกระเป๋าเลยเนี่ยมี เดี๋ยวผมพักเดี๋ยวมาแล้วผ่านเลย ไปแล้ว
ตูดแล้ว อันนี้เอาของฟรีไปแล้วอัน
เออได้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 ของทดลองใช้ไปแล้ว
บริจาคใช้เอง
เขาบอกว่าบริจาค
ตัว
พรรคอนาคตใหม่เราเขียนว่าไง
ตัวแก้
มีไหม
หมายถึงประสบการณ์ เป็นไว้ละกัน
ดำรงตำแหน่งอะไร
เรายิ่งไม่รู้ใหญ่
อ๋อปีก็คือสองห้าหกสองไงพี่ สองห้าหกสองทั้งบนและล่างเลยที่ลงแดง
เขียนวันที่ สี่
พี่ก็ลงมาดีพี่ ตายมาไปสมัคร
นี่
อันนี้มันต้องไม่เคย
เอกสารเราจะสบายสบาย เอาเอาสั่งเราสบายสบายใครบอก เห็นเห็นทีมงานที่นี่ไหมทีมงานใช่ไหมโพสต์เฟซบุ๊ก คิดว่าอันนี้ ตกใจพี่นิด มันนับอยู่กับแบงค์ยี่สิบอยู่ตรงนี้ ทีมงานเองเกิดกันเอง
ไม่รู้ที่
ไม่ได้เขียน
เขาเขาโพสต์ว่าเขาได้ยินข่าวมา เขาได้ยินข่าวมาเขาโพสต์ อะไรอย่างนี้
ครับ Voice ออนไลน์นะอยู่กับคุณคารมเดี๋ยวให้คุณคารมพูดถึงผู้สนับสนุนนิดนึงนะเพราะว่าหลายคนก็ส่งกำลังใจมาให้คุณคารมด้วยครับ
ก็ ก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับที่ ยังให้ความสำคัญกับผมซึ่งเป็น นักการเมือง เป็นสสสมัยแรก ก็ส่วนหนึ่งที่ที่เรายังต้องเดินหน้าทำงานให้กับทาง พรรคการเมืองที่เรียกว่าสืบทอดเจตนารมณ์ของประชาธิปไตยเนื่องจากว่า ตัวผมเองนั้นก็ยังสดับตับฟังจากจากคนที่หวังดีจากทุกที่แล้วก็เป็นส่วนสำคัญ มีจากต่างประเทศด้วยที่เห็นทิศทางว่าผมอาจจะ ไปอยู่ที่อื่นเขาก็มีความรู้สึกว่ามีเหตุผลอะไรทำไมผมต้องต้องไปอยู่ที่อื่นทั้งที่อยู่ในเส้นทางนี้มาตลอด ผมก็มีเหตุผลจริงๆก็เป็นข่าวไปแล้วเราก็อยากเห็นพรรคพรรคก้าวไกลได้มีความเป็นประชาธิปไตย พูดวิพากษ์วิจารณ์ได้ติติงได้ในทางที่เป็นประโยชน์ แล้วก็สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดก็ยังยืนยันนะวันนี้ว่าเป็นสิ่งที่ติติงเพื่อให้พรรคมันเป็นพรรคของคนส่วนใหญ่ ประชาชน
กระแสข่าวว่ามีการไปรับเงินรับทองเพื่อจะโยกย้ายพรรคอะไรต่างๆข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
คือกระแสคือว่าเราไปเจอกับคนที่เขา มีความรู้สึกอยากให้เราไปอยู่ด้วยจริงรับเงินรับทองไม่มีถ้ารับถ้ารับเงินรับทองประมาณนี้ไม่ได้เข้าใจไหมครับเรายืนยันว่าไม่ไปรับเงินใครมานะครับการที่มีข่าวว่ารับเงินเพราะว่าเวลาย้ายพรรคการเมืองแบบนี้มันก็เข้าใจว่ารับเงินหมด รับหรือไม่รับนี่เข้าใจว่ารับเงินหมดประเด็นคือว่าถ้ารับไปแล้วเนี่ยจะไม่มีทางมาอยู่ตรงนี้ได้ ชัดเจนตรงนี้ไม่ใช่
แต่ว่าเรื่องของการทำงานก็เราก็ได้ติติงโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลภาคอีสานอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ย
ครับ
คือถ้า ก้าวต่อไปเนี่ย พรรคก้าวไกล
ครับ
เราจะปรับเปลี่ยนท่าทีตรงนี้อย่างไร
คืออย่างนี้ครับ
ต้องต้องก่อนเรา
คืออย่างนี้ครับคือผมก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดนี่เป็นเรื่องที่ผมพูดออกจากใจนะคือคือคือในพรรคการเมืองที่เป็นพรรคก้าวไกลเนี่ย มันจะต้องสอดคล้องตั้งแต่ว่าตัวบุคคลที่เป็นผู้บริหารในการที่จะ ทำการเมืองไปลงที่ภาคอีสานภาคอีสานเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุดจำนวนสสมากที่สุดเมื่อจำนวนสสมากที่สุดเนี่ยถ้าสมมุติเราอยากเป็นรัฐบาลเนี่ยถ้าเราไม่มีทางเอา เอาเสียงของคนอีสานได้มากที่สุดเนี่ยเราก็เป็นรัฐบาลลำบากเมื่อเราไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยยากมากที่เราจะเอานโยบายที่เราคิดดีๆลงไปที่ทุกทุกที่จำนวนสสในมือเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญตามรัฐธรรมนูญด้วยแล้วก็ตามตามสมการทางการเมืองด้วย เท่าที่พูดคุยสุดท้ายเมื่อคืนกับว่าที่เลขาธิการพรรคเขาก็รับปากว่าจะลงไปดูตรงนี้แล้วก็เข้าใจว่าที่ผมพูดเนี่ยผมเข้าใจส่วนหนึ่งและพรรคเข้าใจอีกส่วนหนึ่งอันนี้คุยกันเรียบร้อยคือถ้าไม่คุยกันปรับเปลี่ยนเนี่ยผมก็ไม่ผมก็ไม่สบายใจที่จะมา เพราะยืนยันว่าผมก็ยังมุ่งหวังว่าการทำงานในอีสานนี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่ หมายความว่าทุกภาคมีความสำคัญหมดแต่เนื่องจากเรามาจากอีสานเราสันทัดเรารู้ปัญหาของอีสานดีมันก็จำเป็นที่ต้องพูดถึงอีสานแต่ว่าภาคพรรคก้าวไกลเนี่ยมันไปทุกภาค อันนี้ชัดเจนอันนี้พรรคก็รับปากว่าอ๋อมันมีปัญหาตรงไหนบุคคลใช่ไหมคือคนในอีสานตอนนี้ฝ่ายบุคคลของพรรคมันมีไม่กี่คนมันมีไม่กี่คนจริงๆมันจัดสรรอะไรได้เยอะแยะครับ
นโยบายเรื่องใดประเด็นใดที่เราได้พูดคุยกับว่าที่เลขาธิการพรรคเพื่อจะให้สนับสนุนเราต่อไปในอนาคตในการทำงาน
เรื่องน้ำเรื่องน้ำเราอยากเห็นเรื่องน้ำที่เป็นรูปธรรมมากเพราะว่าการตั้งพรรคที่ถูกยุบไปแล้วนี่ก็เน้นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญลดความเหลื่อมล้ำ ลด ความเหลื่อมล้ำสู้ต่อสู้กับกลุ่มทุนเรื่องน้ำเรื่องความเป็นอยู่ เรื่องกระจายงานในท้องถิ่นเป็นเรื่องที่ผมจะต้องพูดให้เป็นรูปธรรม เพราะว่าผมผมเชื่อมั่นว่าถ้าคนอีสานมีงานทำ เขาไม่ต้องย้ายถิ่นฐานมาอยู่ภาคกลางหรือภาคอื่นๆคนอยู่ที่ไหนก็รักที่นั้นโดยคนบ้านเกิดเขาอยู่ที่อีสานเขาต้องรักอีสานอันเนี้ยต้องพูด ครับ
เท่ากับการตัดสินใจสุดท้าย
ครับ
ยังอยู่กับพรรคต่อจริงๆเนี่ย
ครับ
เอ่อมันมันเป็นเรื่องของการให้เกียรติอดีตเป็นหน้าพรรคให้เกียรติเลขาอดีตเลขาธิการพรรคเรื่องของคุณเรื่องของคุณอะไรด้วยไหมฮะ
อ๋อมีส่วนก็คือยอมรับยอมรับว่ายอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ผมก็เป็นคนที่คิดถึงคนที่เขาให้โอกาสเราอันนี้มีส่วนสำคัญถ้าไม่มีสิ่งนี้แล้วเนี่ยเพราะว่า เราต้องยอมรับว่าพรรคอนาคตใหม่เดิมหรือพรรคนี้มันไม่ได้มีอะไรที่มาผูกรัดกันด้วยความตั้งใจทำงานไม่มีผูกรัดด้วยเรื่องเงินนะนอกจากบุญคุณที่เราเราอยู่ในพรรคนี้ เราต้องยอมรับว่าเปิดโอกาสให้เราได้เป็นสสแล้วเราก็ต้องคิดถึงแม้ว่ามันจะถูกยุบไปแล้วนั่นส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งก็คือว่า เราก็มีบทบาทระดับหนึ่งแต่ต้องปรับเปลี่ยนต้องปรับเปลี่ยนหลายเรื่องในการทำงานการทำงานในสภาการทำงานในพรรค
สุดท้ายฝากถึงผู้สนับสนุนนะที่มีทั้งติติงเข้ามามีทั้งให้กำลังใจคุณคารมที่เห็นคุณคารมปรากฏตัววันนี้ด้วย
ครับก็อันดับแรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำตินะในฐานะการเมืองผมรับได้ทั้งหมด แต่ว่าการตัดสินใจคนโดยที่ยังไม่รู้สุดท้ายเนี่ย จะต้องระมัดระวังการใช้โซเชียลเนี่ยทำลายคนดีว่าผมยังทำใจได้ระดับหนึ่งนะ แต่คือบางทีเราถูกต่อว่าโดยที่เรายังไม่ตัดสินใจสุดท้ายสังคมการเมืองเราคบคนเดียวคงไม่ได้เราต้องคบทุกคนเราต้องรู้จักทุกคนการพูดคุยกับใครหรือไปหาใครเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ไปมันคือคือยังไม่ไป การพูดอย่างนี้นี่มันทำลายคนที่มันกลายเป็นการผลักมิตรไปหาศัตรู มันเป็นการผลักคนที่ยังไม่ได้ไปต้องไป เพราะฉะนั้นผมก็ขอบคุณนะครับหลายคนนี่ให้กำลังใจผมและเข้าใจด้วยและไม่ตำหนิในภาคอีสานก็เยอะแต่หลายคนก็ด่าเลยซึ่งซึ่งก็เข้าใจมนุษย์นะครับ
มีคนถามเข้ามาว่าจะสามารถร่วมงานกับเพื่อนสมาชิกบางท่านที่ ได้ติติงเราไปก่อนนะทั้งที่ข้อเท็จจริงยังไม่กระจ่างตรงนี้จะมีทำงานร่วมกันได้ไหม
ก็ บางทีก็ต้องอภัยต้องอภัยทำงานได้เพราะว่าเป็นสสก็ต้องทำงานได้แต่ยอมรับว่าก็ต้องคุยก็ต้องคุยต้องคุยคุยกันว่า ต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อไปจะแสดงออกยังไงคือต้องระมัดระวังคือความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นเด็กในพรรคการเมืองก็ต้องมีเหมือนที่อื่น พรรคอื่นเหมือนกันพรรคอื่นเขาโต้แย้งแต่ผมนี่พูดในในห้องข้างนอกผมไม่คุยการที่มีข่าวนี่เกิดจากกับไลน์มันหลุดนะผมไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นข่าวเพราะฉะนั้นต้องพูดคุยกัน
สุดท้ายฮะเรื่องของการทำงานภาพรวมของฝ่ายค้านในอนาคตต่อไปเนี่ยจะก้าวไปด้วยกันราบรื่นไหมฮะ
ครับก็ฝ่ายค้านหมายถึงเพื่อไทยใช่ไหมเพื่อไทยก็เป็นเรื่องทิ้งวิปผมก็ยังคือผมเป็นคนเคารพกติกาเคารพกติกาผมไม่เคยฝืนมติพรรคผมเห็นต่างพรรคเห็นยังไงก็เห็นต่างไม่ได้มีปัญหาคือพรรคฝ่ายค้านก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ต้องสื่อสารกับสังคมทำหน้าที่เพื่อสังคมให้ดีเพื่อประชาชนให้ดีที่สุดแล้วก็ ประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็เห็นอยู่แล้ว ว่าว่าเราต้องปรับยังไง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
มาทำลายล้าง
อ้าวไม่ไปไปสมัครรับที่ไหนไม่ไม่สมัครเข้ามาขาย
ไปสมัครหมดแล้วพี่บอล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  มาช้ามาช้าไปสมัครก่อน พี่เราต้อง ก่อนทำงานเราต้องเคย เคย เคยลงสมัครรับเลือกตั้งในตำแหน่ง เคย ก็เรา ถามมาดีกว่า